สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราในทุกๆช่องทางด้วย โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่จั่วฟานนั้นได้รับภารกิจจากองค์จักรพรรดิแห่งสวรรค์นะครับ ชายที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดในหมู่สิบจักรพรรดิโบราณ จั่วฟานของเราก็ได้ไปยังอาณาเขตของจักรพรรดิแห่งความรัก และได้หนึ่งในสิบวิถีแห่งฟ้าดิน เต๋าแห่งจักรพรรดิแห่งความรักมาในที่สุด ได้มาโดยง่ายอย่างที่จั่วฟานนั้นแทบที่จะไม่คาดคิด ในเวลานี้นะครับ ภาพก็จะเปิดมาที่ณผาสูงตะงาน พร้อมกับลมที่ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรง เจียนซินก็เดินไปมานะครับ อยู่ข้างหน้าผา บัดนี้เขานั้นก็ได้มองดูพระอาทิตย์ที่กำลังตกดินอยู่ตรงหน้าเขา พร้อมกับรอยยิ้มเล็กน้อยอยู่ที่มุมปากของตัวเอง ส่วนข้างหลังของเขานั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ แต่เป็นเจียนถงหรือว่าเด็กดาบนั่นเอง เจียนซินนั้นโดยไม่หันกลับมานะครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สบายๆราวกับว่าพูดคุยกับตัวเอง ราวกับจะเล่าเรื่องอะไรบางสิ่งอย่าง อีกไม่นานความปรารถนาของเขาก็จะเป็นจริงแล้ว และแน่นอนโลกก็จะสงบสุข และโลกก็จะสงบสุขเสียที ไม่มีคำตอบจากปากของเจียนถงนะครับ เจียนถงไม่ได้พูดอะไร แค่จ้องมองไปที่เขาอย่างเย็นชา ในฝั่งของเจียนซินนะครับ ปรมาจารย์ดวงใจดาบเขาก็ได้ถามกับเจียนถงในทันทีว่า เจ้าชื่ออะไร หลังจากนั้นนะครับ พร้อมกับรอยยิ้มและหันกลับมามองที่เด็กดาบ ในฝั่งของเจียนถงก็ตอบกลับในทันทีว่า ชื่อของข้าคือเจียนถง เอ๋ นี่เป็นชื่อที่อาจารย์เจ้าตั้งให้งั้นเหรอ ในเวลานี้นะครับ ด้วยสายตาและความแน่วแน่ในดวงตาของเด็กดาบ เด็กดาบนั้นพูดด้วยเสียงอันดังว่า ไม่ เขา เขาคนที่ตั้งชื่อนี้ให้กับข้า เป็น เป็นพ่อของข้า เจียนซินนะครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นได้แต่ยิ้มอย่างช้าๆและส่ายหัว เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา นี่นะสินะ สัญชาตญาณและความโสมมของมนุษย์ คิดที่จะดูแลและเรียกดาบของตัวเอง เปรียบประดุจลูกชายงั้นเหรอ มันนั้นเป็นเรื่องที่น่าสมเพช แล้วเจ้านายของเจ้าล่ะ คิดกับเจ้ายังไง เจียนถงถามกลับบ้างนะครับ ในฝั่งของเจียนซินก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า เอ๋ นี่เจ้าไม่รู้งั้นเหรอ ข้า ข้าก็คือ หัวใจของเขายังไงล่ะ ยิ้มออกมานะครับ เจียนซินมองขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับสูดลมหายใจยาว จากนั้นเขาก็พูดต่อขึ้นในทันทีว่า ดวงใจแห่งดาบ แน่นอนข้าคือดาบ ส่วน ส่วนเขา เขานั้นกับข้าล้วนแล้วแต่เราได้เป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันคือดาบของเขา ทำตามทุกหัวใจของเขาที่เขาต้องการและเคลื่อนไหว แน่นอน ข้าและเขานั้นคือคนคนเดียวกัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เอ๋เจียนถงก็สงสัยจากนั้นก็ถามต่อในทันทีว่า แล้วเช่นนั้น การที่เจ้าบอกว่าตัวเองกับเขาคือคนคนเดียวกัน แล้วเจ้านายของท่านนั้นได้ดูแลเจ้าเปรียบประดุจดั่งพี่ชายงั้นเหรอ ในฝั่งของเจียนซินก็ตอบสวนกลับมาทันทีว่า ไม่ ไม่ใช่พี่ชาย สำหรับพี่น้องหรือพี่ชายนั้น คนทั้งสองพี่กับน้องต่างก็มีหัวใจคนละดวงกัน หรือก็คือมีหัวใจสองดวง แต่ข้ากับเขานั้นเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป เจียนซินยิ้มนะครับ พร้อมกับมองไปที่เจียนจงจากนั้นเขาพูดต่อในทันทีว่า สิ่งที่เขาต้องการนั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการทำเช่นเดียวกัน ซึ่งเหมือนกับ แบบที่อาจารย์ของเจ้าได้กล่าว เป็นเรื่องที่ดีหรอกนะ ที่เจ้านั้นคิดว่าตัวเอง ตัวเองเปรียบประดุจดัง พ่อหรือลูก แต่มันไม่ต่างอะไรจากการเป็นทาสหรอกหรือ การที่ให้ดาบของตัวเอง มาเป็นครอบครัวเช่นนี้ เจ้านั้นกลับจะต้องถูกว่าตัวเองนั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่สลักอยู่ นั่นก็คือคำว่ากตัญญู นี่แหละคือความน่าซื่อใจคดของมวลมนุษยชาติ หี แล้วเจ้าล่ะ เจียนถงเองก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย กล้าดียังไงมาบอกว่าท่านพ่อปฏิบัติกับข้าเหมือนกับทาส เจียนถงนะครับพูดขึ้นในทันทีว่า เจ้านายของเจ้า ผู้เป็นเจ้านายของเจ้าน่ะ เขาเองก็ก็สอนให้เจ้าเป็นคนในแบบที่ตัวเองอยากเป็น หลังจากนั้นเขาก็ให้เจ้าได้ลอกเลียนแบบตัวเขา สิ่งที่ดีที่สุด ก็คือเขาต้องการให้ตัวของเจ้านั้นเป็นของก๊อปเป็นสิ่งที่เสมือนกับเขา ท้ายที่สุดแล้ว เจ้าก็ไม่ปฏิเสธ เจ้านั้นกลับไม่มีความรู้สึกหรือความปรารถนาของตัวเองด้วยซ้ำ เจ้านั้นเป็นแค่ของก๊อปของเขา เจ้าไม่มีบุคลิกภาพหรือไม่มีความรู้สึก ไอ้แบบครึ่งๆกลางๆแบบนี้ ข้านั้นไม่เคยได้รับ แต่พ่อของข้านั้นปฏิบัติกับข้าเปรียบประดุจดังลูกชายคนหนึ่ง แน่นอนท่านไม่เคยบท่านไม่เคยบังคับอะไรเรา ให้ทางเลือกทางเดินที่เราต้องการ รวมไปถึง คนอื่นๆในตระกูลลั่วเองก็ปฏิบัติกับข้าเป็นอย่างดี ใช่แล้วกิเลนเองก็ปฏิบัติอย่างดี ฉันนั้นเป็นแค่ดาบ แต่ แต่ข้านั้นกลับได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี นั่นน่ะเหรอสิ่งที่เรียกว่าทาส ทาสที่แท้จริงมันหมายความว่าแบบไหนกันแน่ เปลือกตาสั่นนะครับ เจียนซิงก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่บนท้องฟ้าจากนั้นก็พูดอยู่ครู่หนึ่ง เฮ้อ หนทางแห่งสวรรค์และโลกนั้นมันโหดเหี้ยม โลกของความเป็นจริงนะมันเกินกว่าที่จะจินตนาการไอ้หนู ส่วนสำหรับเราผู้แข็งแกร่ง สิบจักรพรรดิโบราณนั้น เขา เขาไม่ได้มีหนทางที่ซับซ้อนหรือมีอะไรมากมายเฉกเช่นนั้น ดังนั้นในอดีตจักรพรรดิแห่งสวรรค์และจักรพรรดิคนอื่นๆทั้งสิบเขาก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง พวกเขาทั้งสิบในสมัยโบราณนั้นได้ก่อกำเนิด สิบวิถีแห่งฟ้าดินขึ้นมา ใช่แล้ว สิบวิถีแห่งฟ้าดินนี่คือสิ่งที่เป็นจุดสูงสุดของโลก แต่ในไม่ช้า ข้านั้นก็ได้ เป็นคนที่อยู่ใกล้เคียงและ อยู่ใกล้หัวใจของเขามากที่สุด เปรียบประหนึ่งเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราคล้ายกันไม่ใช่เพราะข้านั้น คัดลอกตัวของเขาแต่แต่เป็นเพราะว่า จิตวิญญาณของเรานั้นคล้ายกันต่างหากล่ะข้าเป็นดาบเขานั้นก็ได้ชี้หนทางไปยังหนทางเขานั้นก็ชี้หนทางสู่สวรรค์และโลกให้กับข้าเรานั้นทำงานเพื่อที่จะร่วมกันสร้างโลกอันแสนบริสุทธิ์เฮ้แล้วนั่นมันไม่เกี่ยวอะไรกับพ่อข้าเลยเขานั้นไม่ได้ยุ่งกับพวกเจ้า ในฝั่งของเจียนซินก็พูดขึ้นในทันทีว่าแน่นอน สิ่งนี้นั้นสำคัญที่สุด มันสำคัญมากเลยเขาคือตัวเชื่อมที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็น สิบวิถีแห่งฟ้าดิน หนทางแห่งสวรรค์และหนทางแห่งสวรรค์และโลกหรือมวลมนุษยชาติ ทิศทางความเป็นไปของโลกใบนี้ อนาคตของทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ล้วนแล้วแต่มีความข้องเกี่ยวกับเขา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชายคนนี้จะเป็นผู้ที่รวมเส้นทางของสวรรค์และมวลมนุษยชาติในฝั่งของดวงตาเขานะครับได้เลเลมองเล็กน้อยเจียนซินยิ้มเบาๆและจากนั้นเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่ายังไงก็เถอะ หากไม่มีอะไรผิดพลาดคืนนี้นั้นบางทีอาจจะเป็นคืนสุดท้ายของเจ้านายเจ้าก็เป็นได้แล้วฮ่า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 ร่างกายหยุดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านนะครับเขียนถงตกใจและขมวดคิ้วจากนั้นมีร่องรอยของความไม่สบายใจอยู่ในหัวใจของเขา ในขณะนี้นะครับมีเสียงสองเสียงดังขึ้นและแล้วเงาสีดำสองเงาก็ได้ปรากฏตัวเบื้องหน้าของเขาจากนั้นกอดหมัดทำการจั่วอี้ไปที่เจียนซินเขาพูดขึ้นในทันทีว่า เออท่านครับตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมองขึ้นไปนะครับสองคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นสองในแปดปรมาจารย์ดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ที่ปรากฏในสงครามก่อนหน้านี้นั่นเองเจียนซินพยักหน้าอย่างพึงพอใจเขานั้นนะครับอดไม่ได้ที่จะยิ้มจากนั้นก็ได้ มองไปที่เจียนถงและพูดขึ้นในทันทีว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นใคร คนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์ยังไงล่ะครั้งหนึ่งพวกเขานั้นคือผู้ที่ไล่ไล่ล่าจุดสูงสุดแต่แต่พวกเขานั้นยิ่งพยายามมากสักเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่สามารถไปยังจุดที่สูงสุดมากกว่านั้นได้ วันหนึ่งเมื่อพวกเขา มาพบกับสิ่งที่เรียกว่าคอขวด ผู้ที่ไม่เคยล้มเหลว ผู้ที่เย่อหยิ่งนั้น พวกเขาล้วนแล้วแต่ต้องประสบพ้น ต้องประสบพบเจอกับความกระวนกระวาย และแน่นอนเพื่อที่จะ เร่งทำให้ความปรารถนาของตัวของพวกเขาเป็นจริง ข้าพเจ้าจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับพวกเขา ถามว่าหากข้านั้นสามารถตอบสนองความต้องการต่อพวกเขาได้ เขานั้นจะยอมกราบไหว้ข้าหรือไม่ ใช่แล้ว ในที่สุดพวกเขากลับเลือกสิ่งนั้น แต่แต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้แข็งแกร่งนั้นยอมก้มหัวให้ไก่ยอมก้มหัวให้กับใครสักคนแล้ว เขาก็จะไม่มีวันยกมันขึ้นได้อีก ใช่แล้วไม่ใช่แค่ศีรษะ แต่เป็นเกียรติและศักดิ์ศรียังไงล่ะ นี่คือความน่ารังเกียจของมนุษยชาติ เอ๋หมายความว่าพวกเขาทั้งหมดมาจากโลกมนุษย์งั้นเหรอ และพวกเขานั้นมาจากการรู้แจ้งของเส้นทางวิถีแห่งดาบ เส้นทางวิถีแห่งดาบดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าเล่ม หึใช่แล้ว โลกมนุษย์นั้นเป็นสถานที่ที่ดี ว่ากันว่าจะมีผู้ชายที่แข็งแกร่ง ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว สถานที่นี้นั้นเหมาะที่สุดที่จะไปเฟ้นหาเหล่าผู้ที่มีความสามารถ มีแต่โลกมนุษย์เท่านั้น ที่ทุกๆแสนปีจะมีกลุ่มตัวละคร กลุ่มคนที่มีพรสวรรค์ปรากฏตัวขึ้น เจียนซินพยักหน้านะครับ และหัวเราะอดไม่ได้ที่จะ ยิ้ม และดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขานั้น ติดอยู่ในระดับหนึ่ง ระดับคอขวดที่ไม่สามารถก้าวขึ้นไปยังระดับที่สูงกว่าได้ และแน่นอน เมื่อตัวละครที่หยิ่งยโส พวกเขานั้นสูญเสียสิ่งที่เรียกว่าความภาคภูมิ เขาก็จะอ่อนแอลง และหลังจากที่พวกเขานั้นยอมก้มหัวให้กับข้า ความแข็งแกร่งของพวกเขา พวกเขานั้นก็จะถูก พวกเขาก็จะสูญเสียความเป็นไปได้ที่จะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไปตลอดกาล พวกเขาได้แต่แสวงหาพลังอื่นๆจากภายนอก ในเวลานี้นะครับ เจียนถงนั้นก็อดไม่ได้พูดขึ้นในทันทีว่า เอ๋นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถเรียกตัวเองว่าจักรพรรดิได้งั้นเหรอ แต่เดิมหากถ้าจักรพรรดิดาบยังมีชีวิตอยู่ สำหรับโควต้าของผู้ที่ฝึกเคนโดนั้น ตำแหน่งของชายผู้เป็นราชา มันก็มีอยู่แล้วนี่ พวกเขาคงจะเข้าใจว่าอาจจะไม่มีวันที่จะยึดตำแหน่งนั้นได้ก็เป็นได้ จ้องมองมาอย่างใกล้ชิดนะครับ เด็กดาบตะโกนถามขึ้นในทันที มุมปากของเจียนซิงยิ้มนะครับ เขาได้ส่ายหัวในทันที ไม่ ถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดผิดแล้วไอ้หนูเอ๋ย แม้ว่าสิบวิถีแห่งสวรรค์นั้นจะมีสิบชื่อ แต่แต่ทุกชื่อนั้นล้วนแล้วแต่ไม่เหมือนกัน แม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง ตราบใดก็ตามที่พวกเขานั้นไปถึงยัง ขั้นเต๋าแห่งฟ้าดินได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางวิถีแห่งดาบ ทุกคนเองก็สามารถ มาสู้ตัดสิน เพื่อพิสูจน์ว่าถึงตอนนั้นแล้วใครจะเป็นผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเส้นทางวิถีแห่งดาบ ท้ายที่สุดแล้ว ในอดีตนั้น เจ้า เจ้าเป็น เจ้าเป็นลูกหลานบรรพบุรุษของมารโลหิตไม่ใช่เหรอ ในอดีตครั้งหนึ่งนั้นบรรพบุรุษปีศาจเลือด เขาเคยมีความกล้าเพียงเล็กน้อย ที่จะทำมัน แต่น่าเสียดาย คนรุ่นหลังนั้นได้ฟังตำนานของทุกๆอย่าง และเขาคิดว่าสิบวิถีแห่งสวรรค์นั้นคงอยู่ตลอดไป และไม่มีผู้ใดกล้าทำเช่นนั้นอีก แล้วเจ้าล่ะ กล้าที่จะท้าทายบัลลังก์นี้ไหม หันไปมองเจียนถงนะครับ พร้อมกับดวงตาที่แปลกๆ ในฝั่งของเจียนถงนั้นกำหมัดแน่นนะครับ และเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความตั้งใจ ฮ่าฮ่าฮ่างั้นเหรอ ดีเลยไอ้หนู แต่ว่าข้าคงขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เพราะว่าเจ้าคงจะไม่มีโอกาสแบบนั้น เจ้าคงจะไม่มีโอกาสที่จะได้ท้าทายบัลลังก์แห่งจักรพรรดิหรอก เพราะว่าวันนี้ บางที ในฝั่งของเจ้านายเจ้าอาจจะพ่ายแพ้ อดไม่ได้ที่จะหัวเราะนะครับ เจียนซินก็ตบหัวเล็กๆนะครับ ลูบไปที่ศีรษะของเจียนถงจากนั้นถอนหายใจ และเขาพูดขึ้นในทันทีว่า งั้นไปกันเถอะ เรามาดูกัน มาดูครั้งสุดท้าย เพราะว่าบางทีนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เจ้านั้นได้ประสบพบเจอกับผู้เป็นเจ้านายของตัวเอง และแล้วเจียนซินก็ก้าวไปข้างหน้าเหยียบเท้าหายไปในทันที เจียนถงไม่รอช้านะครับ รีบติดตามไปในทันใด หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ทั้งสองก็มาถึงลานเล็กๆ ซึ่งเป็นศาลที่ตั้งของ ศาลที่ที่จักรพรรดิแห่งสวรรค์อยู่ก่อนหน้านี้นั่นเอง ในฝั่งของจักรพรรดิเทียนตี้นะครับ เขาก็นั่งอยู่อย่างสบายๆบนโต๊ะหินที่สวยงาม และกำลังมองตัวหมากรุกขาวดำนะครับ บัดนี้นั้นมีแสง ที่เป็นประกายอยู่ในดวงตาของเขาชูชิงเฉิงนั้น ที่อยู่ด้านข้างก็ดูกระวนกระวายเดินไปมา มองไปที่ช่องประตูที่จัวฟานเข้าไปเป็นครั้งคราว รอให้จัวฟานนั้นได้กลับมาจากอาณาเขตของจักรพรรดิแห่งความรักนั่นเอง และแล้วบัดนี้ก็ได้มีเสียง แหวกในอากาศนะครับ ฟึบฟึบและแล้วจากนั้นเจียนถงกับเจียนซินก็มาถึงยังเบื้องหน้าของจักรพรรดิสวรรค์ เจียนซินไม่รอช้านะครับ กอดหมัดไปที่จักรพรรดิแห่งสวรรค์และพูดขึ้นในทันทีว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว ในฝั่งของจักรพรรดิสวรรค์ก็พยักหน้าพูดขึ้นในทันทีว่างั้นเหรอดีมาก หลังจากจำเลืองมองเจียนถงเล็กน้อยนะครับจักรพรรดิเทียนตี้เขาก็ไม่สนใจ แต่ในเวลานี้นั้นชูชิงฉงที่อยู่ด้านข้างถึงกับต้องตะลึงและรีบวิ่งมาที่เจียนถงจากนั้นพูดขึ้นด้วยความประหลาดใจว่าเฮ้เด็กดาบเจ้ามาที่นี่ทำไมมันอันตรายมากเด็กดาบไม่สนใจนะครับพูดขึ้นในทันทีท่านพ่อล่ะเจียนถงถามโดยไม่หันกลับมามองด้วยซ้ำด้วยความลำบากใจนะครับชูชิงเฉิงเหลือบไปที่ ทิศทางด้านหลังของเขานะครับซึ่งเป็นศาลที่ตั้งของประตูมิติที่จัวฟานเข้า ก้าวข้ามไปนั่นเอง นางพูดขึ้นในทันทีว่า จัวฟานบัดนี้เขาไปหาจักรพรรดิแห่งความรักและ และเขานั้นได้ไปในนามของจักรพรรดิแห่งสวรรค์ซึ่งดูเหมือนว่าจักรพรรดิสององค์นี้นั้นคงจะเป็นศัตรูกันข้านั้นไม่รู้เลยว่าเขา ชูชิงเฉิงนั้นนะครับไม่ได้พูดจบแต่นางสายหัวอย่างช่วยไม่ได้รู้สึกว่าภารกิจในครานี้นะครับจัวฟานนั้นเป็นอันตรายอย่างแน่นอนเจียนถงเมื่อได้ยินว่าไปหาจักรพรรดิแห่งความรักหนึ่งในสิบจักรพรรดิโบราณใบหน้าของเขาก็ดูขมขื่นเชกเช่นเดียวกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทันใดนั้นฟึบฟึบก็ได้มีเสียงกระซิบและเสียงแหวกอากาศในที่สุดจัวฟานก็ก้าวเดินออกมาจากประตูมิติโดยไม่เป็นอันตรายใดๆเลยแม้แต่น้อยเมื่อเห็นเจียนถงกับชูชิงเฉิงในเวลานี้เขาก็ยิ้มนะครับในฝั่งของชิงเฉิงและเจียนถงนั้นยินดีเป็นอย่างยิ่งและรีบวิ่งไปข้างหน้าในฝั่งของจักรพรรดินภานะครับเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาของเขานั้นฉายแววแห่งความเคร่งเครียดอยู่ครู่คู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ปั้นหน้ายิ้มอีกครั้งและพูดขึ้นในทันทีว่า เอาล่ะ เห็นไหมล่ะเป็นอย่างที่ข้าพูดเจ้าไม่ได้เป็นอะไรข้าบอกแล้วไงว่าผู้หญิงคนนั้นจะมอบเต๋าแห่งฟ้าดินเต๋าแห่งจักรพรรดิของนางให้กับเจ้าอย่างแน่นอน ในฝั่งของจัวฟานเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับก็พยักหน้าและพูดกับจักรพรรดินภาว่า เฮ้อแล้วท่านท่านจะให้ข้ารับใช้หรือทำอะไรต่อจัวฟานได้แต่ถอนหายใจนะครับและมองไปที่เขาเท่านั้นในเวลานี้ด้วยรอยยิ้มนะครับจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็ได้ยักไหล่โบกพระหัตถ์จากนั้นก็ได้ปรากฏเป็นประตูมิตินะครับอีกประตูหนึ่งปรากฏขึ้นซึ่งเมื่อจ้องมองไปที่ทิศทางนั้นเราก็จะได้ประสบพบเจอและเห็นในฝั่งของผู้คนมากมายแต่พวกเขาก็คือเหล่าสาวกที่รอดชีวิตจากสงคราม ศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้านี้นั่นเองทุกคนในภูเขาศักดิ์สิทธิ์แม้แต่เจ้าขุนเขาทั้งหกก็อยู่ในหมู่ของคนกลุ่มนั้นในขณะนี้ทุกคนดูเหมือนว่ากำลังจะหลับนะครับและหมดสติอยู่ไม่รู้สึกหรือรับรู้อะไรเมื่อเห็นฉากนี้จัวฟานงงงวยนะครับไม่เข้าใจความหมายอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเขากำลังหมายถึงอะไรกันแน่ด้วยรอยยิ้มที่เย็นชานะครับจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นก็ได้กล่าวอย่างเงียบๆว่าเอาล่ะ ในฐานะของเจ้าเจ้าที่ได้รับการสืบทอดเต๋าแห่งจักรพรรดิได้รับการสืบทอดคัมภีร์ลับจิวโยเจ้านั้นบัดนี้ได้มาถึงยังขั้นต้นของนักบุญแล้วและเจ้านั้นสามารถไปถึงจุดสูงสุดของนักบุญได้ในวันนี้สำหรับในส่วนของสภาพจิตใจนั้นเจ้าเหนือกว่าผู้คนมากมาย และเจ้านั้น มีโอกาสที่จะไปถึงยังระดับที่สูงกว่าสามารถเจาะทะลวงไปขั้นสูงสุดได้ นี่ไงสิ่งที่เจ้าต้องการใช่แล้วตอนนี้ทรัพยากรการบ่มเพาะของวิชาที่ควบคู่กับคัมภีร์ลับจิวอยู่หรือคัมภีร์ลับเก้าสมถะนั้นอยู่เบื้องหน้าเจ้าแล้วเจ้านั้นต้องใช้ทรัพยากรการบ่มเพาะมากมายเท่านี้คงจะเหลือเฟือสินะเฮ้อะไรนะอดไม่ได้ที่จะ แปลกใจนะครับจัวฟานมองไปที่คนทั้งหมดที่หมดสติอยู่เขาเข้าใจเขาเข้าใจทันทีนะครับว่าจักรพรรดินภาเขาหมายถึงอะไรใช่แล้วเขาจัวฟานพูดขึ้นในทันใดว่านี่นี่ท่านต้องการให้ข้าดูดซับและ ดูดกลืนทักษะทั้งหมดของพวกเขางั้นเหรอ แน่นอน มิฉะนั้นแล้วข้านั้นจะหยุดพวกเจ้าจากการสังหารเหล่ามนุษย์พวกนี้ได้ยังไงกัน สำหรับภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้น ข้าจะสนใจได้อย่างไร แต่ว่าด้วยกลุ่มคนและทรัพยากรการบ่มเพาะและระดับความสามารถของพวกเขาที่ล้วนแล้วแต่อยู่ในขั้นนักบุญขั้นต่ำเป็นอย่างน้อย เจ้านั้นคงจะสามารถไปถึงขั้นสูงสุดได้แน่นอน และจะทำให้เจ้านั้นได้ใช้มันอย่างคุ้มค่า ข้าได้เก็บพวกเขาเหล่านี้ไว้เพื่อให้เจ้านั้นได้ฝึกฝนโดยเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดยังไงล่ะ เฮ้ นี่ นี่ท่านต้องการอะไรเนี่ย อดไม่ได้นะครับที่จะตกใจจัวฟานของเราที่ทราบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า นี่เขาต้องการที่จะให้ข้าจัวฟานไปถึงขั้นยังระดับในตำนาน ไปถึงขั้นระดับอาณาจักรจักรพรรดิงั้นเหรอ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เขาก็ได้แต่ส่ายหัวและหัวเราะ จากนั้นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็แสดงใบหน้าที่ชั่วร้าย ไม่ ข้านั้น แค่ต้องการบางอย่าง <laughs> เอาล่ะ เจ้าไม่ต้องถามมาก เจ้าแค่ทำตามที่ข้าสั่ง แค่นั้นก็พอ ในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของจักรพรรดิแห่งสวรรค์ที่มีแผนการนะครับ และใบหน้าชั่วร้ายจั่วฟานนั้นอดไม่ได้ที่จะตกใจกับสิ่งที่เขานะครับ คิดที่จะให้ทำ ในฝั่งของจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่า แน่นอน ถึงแม้ว่าข้านั้นอยากจะทำให้เจ้านั้นไปถึงขั้นอย่างระดับอาณาจักรจักรพรรดิเหมือนกับองค์จักรพรรดิในตำนานคนอื่นๆก็ตาม แต่แต่ข้าคาดว่าผลลัพธ์ของข้าและจุดประสงค์ข้านั้นไม่ได้มีเฉกเช่นเดียวกันกับเขา แน่นอนครับบัดนี้นั้น เขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า เจ้ายังคงจำได้ดีสินะว่าเหล่าจักรพรรดิในตำนานหลายต่อหลายองค์ พวกเขาหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในตัวเจ้าอยู่ มิเช่นนั้นแล้วพวกเขาจะส่งผ่านเป๋าแห่งฟ้าดิน ของตัวเองให้กับเจ้ามากมายได้อย่างไรกัน เพื่อที่จะสั่งสอนและพัฒนาเจ้าให้ไปถึงขั้นยังระดับอาณาจักรจักรพรรดิ จัวฟานนะครับก็ได้ยิ้มและพูดขึ้นในทันทีงี้นี่เอง แท้ที่จริงแล้วท่านเองก็ไม่ต่างจากพวกเขา แค่จุดประสงค์ของท่านนั้นแตกต่างจากคนอื่นสินะ ในฝั่งของคุณชายกระจกน้ำนะครับจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า เจ้าอย่าได้คิดมากอีกต่อไปเลย ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะลืมตัวอีกแล้วนะ สำหรับมดปลวกนะไม่มีอำนาจที่จะต่อรองโดยการเย้ยหยันนะครับจักรพรรดินภานั้นก็ได้เหลือบมองชิงเฉิงและจ้องมองไปที่ในทิศทางของเจียนถงจากนั้นมองไปที่จัวฟาน จัวฟานเข้าใจทันทีนะครับว่าไอ้นี่มันกำลังขู่เป็นในในในเวลานี้จักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็พูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ หากเจ้ายังไม่เร่งรีบ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการเอานะ ท้ายที่สุดแล้ว หากเจ้าช้าอยู่ข้านั้นคงจะต้องหาอะไรมาทำเพื่อที่จะฆ่าเวลา เช่นนั้นแล้วทำไมเจ้าถึงปล่อยให้ข้านั้นรอนานนักล่ะ เปลือกตาสั่นเบาๆนะครับภายใต้คำขู่ของจักรพรรดินภานั้นจั่วฟานก็ได้แต่หันไปจ้องมองยังทิศทางของผู้คนที่อยู่ในประตูซึ่งก็คือเป็นคนทั้งหมดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่รอดชีวิตอยู่จั่วฟานก็ได้แต่ถอนหายใจนะครับและรายสูตรเวทมนต์ในมือของตัวเองได้ใช้คัมภีร์ลับเก้าสมถะนะครับคัมภีร์ลับจิวยูของตัวเองปลดปล่อยคลื่นพลังสีดำออกมาบัดนี้ความมืดนั้นก็ได้คลืบคลานนะครับไปทั่วทั้งพื้นแผ่นดินราวกับนี่นั้นคือพื้นทะเลนะครับที่ พุ่งเข้าหาในฝั่งของฝูงชนอย่างรวดเร็วพวกเขานะครับไม่ได้มีความรู้สึกใดๆพวกเขายังคงเพียงแค่นอนหลับอย่างสงบและในช่วงเวลาพริบตาทันใดนั้นพวกเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่านในทันทีหายไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอยในที่สุดคือหลังจากดูดดูดกลืนผู้คนนะครับเป็นเถ้าถ่านตอนนี้ทักษะและพลังงานทั้งหมดความสามารถของคนเหล่านั้นก็ได้ค่อยแทรกซึมนะครับเข้ามาที่ร่างกายของจั่วฟานจั่วฟานค่อยๆปรับเดินลมปราณของตัวเองพร้อมกับพลังวัดที่พุ่งพรวดนะครับจนยากที่จะหาที่เปรียบไม่ได้คลื่นพลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชานะครับจักรพรรดิแห่งนภาเขาก็ได้หัวเราะอีกครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าเขาจึงพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ เจ้ายังมีความลังเลอยู่ทำไมเจ้ากลัวว่าตัวเองนั้นจะถูกขับไล่จะถูกกลืนกินโดยปีศาจจากคัมภีร์ลับนี้งั้นเหรอ และในที่สุดเจ้าจะกลายเป็นแบบเดียวกับลูกศิษย์ของเจ้าเจ้าเฉิงงั้นเหรอวางใจได้ ปีศาจนะ คนที่จะไปหรือถูกมันกินน่ะมันมีเหตุผลง่ายๆอยู่แค่หนึ่งหรือสองข้อนั่นก็คือหนึ่ง จะต้องดูดพลังดูดซับมันมากเกินไปจึงทำให้ถูกกัดกินและอีกอย่างนั่นก็คือไม่สามารถที่จะระงับพลังการระเบิดของมันได้ ท้ายที่สุดแล้วอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ การที่คนนั้นๆได้ซึมซับและดูดกลืนทักษะ สิ่งที่เขาขาดก็คืออารมณ์และสติปัญญาการควบคุมสิ่งนี้การควบคุมอารมณ์ของเขาไม่เพียงพอในที่สุด เมื่อเขาได้รับพลังและ จิตใจ เศษเสี้ยวของ ความหวาดกลัวความแค้นและความรู้สึกต่างๆมากเกินไปมันก็จะทำให้หัวใจของเขานั้นถูกแทนที่และทำให้เขานั้นตกอยู่ในความบ้าคลั่งแต่ตอนนี้เจ้านั้นสบายใจได้ เจ้าเจ้ามีคุณสมบัติทุกอย่างเช่นนั้นแล้วจงเร่งรีบและจัดหนักได้เลย เอาล่ะ พี่เพื่อพี่ เอ่อตรงตัวตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันพูดในใจหรือว่าพูดกับจั่วฟานนะครับอารมณ์แบบเอ่อจงทำเพื่อพี่อะไรประมาณนั้นเนาะหลังจากที่เขาทำเพลงอยู่ในใจนะครับในที่สุดในฝั่งของจั่วฟานก็ได้สั่นร่างกายอย่างรุนแรงนะครับและแล้วพลังของจั่วฟานก็สูงขึ้นเป็นอย่างมากบัดนี้จั่วฟานที่ได้ปลดปล่อยคัมภีร์ลับเก้าสมัตเอ่อคัมภีร์ลับเก้าสมถะคืนพลังปีศาจอยู่ๆของตัวเองฟาน ฝูงชนราวกับพายุทอร์นาโดบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คลื่นพลังปราณสีดำวิ่งผ่านทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่านในทันทีเมื่อเห็นฉากนี้นะครับนางเอกของเราตกใจมากและได้แต่ถอยกลับและในฝั่งของจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นเขาก็จ้องมองและพยักหน้าด้วยความพึงพอใจพูดด้วยท่าทีที่สบายๆ เฮ้อใช้เวลาอันสั้นเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์สูงสุด พี่น้องของเราเอ๋ย มาสำรวจ สิบวิถีแห่งสวรรค์และไปถึงไปสู่จุดสูงสุดเหมือนกับในสมัยโบราณเถอะการโต้วาทีก่อนสงครามศักดิ์สิทธิ์ในอดีตและแล้วในเวลานี้นะครับเป็นครั้งแรกในสายตาของจักรพรรดิแห่งสวรรค์ที่เขานั้นได้มีสายตาที่โศกเศร้า โอเคครับจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอขยายความบรรทัดสุดท้ายหน่อยครับค่อนข้างติดใจเอ่อมา มารำลึกความหลังเหมือนกับสมัยโบราณเหมือนกับการพูดคุยโต้วาทีก่อนที่จะเกิดสงครามในอดีตอืมตอนนี้นะครับเอ่อไอ จากวัดแห่งสวรรค์เนี่ยจากพระนภามันพูดว่าเอ่อพี่น้องสองคนก็อารมณ์แบบเราสองคนพี่น้องอะไรประมาณนั้นเนาะก็ยืนยันแล้วนะครับว่าไอ้จั่วฟานกับในฝั่งของจักรพรรดินภาไอ้คุณชุยจิงหรือว่าจักรพรรดิเทียนตี้จักรพรรดิสวรรค์เนี่ยมันเป็นพี่น้องกันจริงๆนะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับจั่วฟานของเราจะไปถึงยังขั้นนักบุญสูงสุดแล้วทะลุทะลวงไปถึงขั้นยังระดับอาณาจักรจักรพรรดิได้หรือไม่มาเอาใจช่วยกับพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานในตอนถัดๆไปเนาะจั่วฟานของเราตอนนี้ใกล้ ถึงขั้นที่มายังระดับสูงสุดของโลกอย่างสิบวิถีแห่งฟ้าดินนะครับมาดูกันว่าจั่วฟานจะไปยังอาณาจักรจักรพรรดิได้ในเร็ววันไหมเพราะว่าจั่วฟานตอนนี้ไร้ซึ่งกำลังนะครับและไม่มีสิ่งใดเลยที่จะสามารถต้านทานหรือว่าเอาไปสู้รบปรบมือกับ ในฝั่งของจักรพรรดิสวรรค์ได้แม้แต่นิดเดียวหนำซ้ำยังมีชูชิงเฉิงและก็คนอื่นๆ อ่าเป็นตัวประกันอีกเช่นนั้นแล้วจั่วฟานของเราคงจะเคลื่อนไหวได้โดยยาก ต้องมาเอาใจช่วยนะครับว่าไปลียู่หยูที่ดูเหมือนว่าจะมีความข้องเกี่ยวกับจักรพรรดิแห่งความรักเนี่ยนาง ได้คิดที่จะวางแผนหรือทำอะไรแล้วท้ายสุดแล้วพวกนางนั้นจะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ที่ทำให้จั่วฟาน ได้ฝ่ายได้เป็นฝ่าย มากุม ความเหนือเหนือกว่าได้หรือไม่เนาะเพราะตอนนี้จั่วฟานของเราเสียเปรียบเป็นอย่างมากตอนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ ไปลียู่หยูที่ ร่วมมือกับจักรพรรดิแห่งความรักแล้วก็ยังมีชวงเอ้ออีกที่ได้รับบัญชาได้รับคำสั่งสุดท้ายของบรรพบุรุษเพื่อที่จะให้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยนำทางจั่วฟานสองสิ่งนี้นะครับจำไว้ให้ดีมันจะมีผลเป็นอย่างมากต่อเนื้อหาในอนาคตอันสั้นนี้โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับตอนนี้เราก็ขออนุญาตตัดจบไปแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันตอนหน้า หนึ่งพันสอง ร้อยเก้าสิบสี่ กับการที่จั่วฟานของเรานั้นตีบวกเพิ่มพลังขึ้นไปอีกขั้นนะครับ ไปยังระดับที่สูงกว่า โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ